สุขสันต์วันคริสต์มาสครับ Merry Christmas นะฮะ วันนี้ขออนุญาตแต่งตัวหล่อหน่อย ปกติอยู่ในฟอร์มนะวันนี้มันคริสต์มาสนะฮะขอสดใสหน่อยถึงแม้ผิวจะไม่ใช่ <laughs> แต่ใจเบิกบานนะครับ การวันคริสต์มาสเป็นวันที่พระเยซูมาพาเรากลับบ้าน <coughs> เพราะว่ามนุษย์กลับบ้านไม่ถูก หรือดูเหมือนว่าไปถูกแต่ไปไม่ถึง ก็คือกลับสวรรค์ นะฮะ กลับสวรรค์ให้ถูกไปสวรรค์ให้เป็นถ้าว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าจิตใจมนุษย์นั้นแสวงหาในการไปสวรรค์ ทุกวันนี้โดยพื้นฐานส่วนใหญ่ของมนุษย์เนี่ย นะฮะทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อจะให้มีความมั่นใจว่าหลังจากจากโลกนี้ไปแล้วจะไปสวรรค์ แต่สำหรับพระเยซูเนี่ยเสด็จมาในวันคริสต์มาสเนี่ยเพื่อจะช่วยให้เรามั่นใจว่าถ้าตามพระองค์ไป ได้ไปสวรรค์แน่นอนอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่มาก เขาเรียกว่าอัศจรรย์แห่งการให้ นั้นมีการให้แบบอัศจรรย์และการให้แบบอัศจรรย์นะการให้แบบธรรมดากับการให้แบบไม่ธรรมดาก็เป็นเรื่องการให้ของพระเยซูเป็นการให้แบบไม่ธรรมดานะ ลงทุนสูง นะฮะให้กับเราพระองค์เป็นพระเจ้า ทำไมต้องยอมละสภาพพระเจ้ามาบังเกิดมนุษย์ เท่านั้นไม่พอยังมาต้องมาตายแทนอีกจ่ายราคาสูงมาก มนุษย์เป็นใครกัน จึงมีความสำคัญกับพระเจ้าถึงขนาดนั้น นะฮะถ้าจะพูดง่ายๆว่าสำคัญเพราะว่ามนุษย์เป็นลูกพระเจ้า ลูกยังไงก็คือลูก พระเจ้าพ่อแม่ก็จะทำยังไงตามแต่ให้ลูกเนี่ยสามารถกลับบ้านได้ นั่นคือหัวใจหัวอกของพ่อแม่นะครับอันนี้เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่ว่าการให้อัศจรรย์ การให้ที่เกินความคาดหมายนะครับ การให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับพระเยซูตรัสอย่างนั้นนะฮะ ผู้บันทึกนะถ้อยคำของเปาโลบอกไว้ว่านะฮะลูกาบันทึกว่าเปาโลได้กล่าวว่าข้าพเจ้าได้วางแบบอย่างไว้กับท่านทุกอย่างแล้วให้เห็นว่าโดยทำงานเช่นนี้ ควรจะช่วยผู้ที่มีกำลังน้อย ระลึกถึงพระวาทะของพระเยซูเจ้าซึ่งพระองค์ตรัสว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ จากพระธรรมกิจการบทที่20ที่ข้อ35และการให้ที่มีความสุขยิ่งกว่าการรับก็มีการวางแบบอย่าง ตั้งแต่เริ่มแต่พระเยซูเป็นต้นมา และมาถึงบรรดาสาวกของพระเยซูและก็ ต่อมาเป็นรุ่นรุ่นรุ่นนะฮะที่เรามีซันตาคลอสเนี่ยนะ ก็เป็นหนึ่งในสาวกของพระเยซู นะฮะที่แสดงออกถึงความรักแต่คงไม่เป็นแบบตำนานที่เขาว่ากันนะเป็นสาวกของพระเยซูที่ พยายามที่จะให้กับคนที่ด้อยโอกาส นะให้ด้วยใจนะ วาเลนไทน์นะเซนต์วาเลนตินัสอะไรต่างๆพวกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการให้เลียนแบบตามแบบอย่างของพระเยซู และมีคนจำนวนมากมายก่ายกองที่มาติดตามพระเยซูที่ผ่านมาเร็วๆนี้คือแม่ชีเทเรซาก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่เรามองเห็นอยู่ทุ่มเทให้กับคนจนในประเทศอินเดียเงี้ย นะเป็น 20-30 ปี นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าได้นำความรักของพระเยซูมาให้นะฮะเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่และอัศจรรย์นะครับในพระธรรมลูกา บทที่6ข้อ32ถึง36บอกว่าให้อย่างไรจึงจะมีความสุข มีการให้ที่มีความสุขและไม่มีความสุขนะครับ ในข้อนี้กล่าวว่าแม้ว่าท่านทั้งหลายรักผู้ที่รักท่าน จะทรงนับว่าเป็นคุณอะไรแก่ท่าน ถึงแม้คนบาปก็ยังรักผู้ที่รักเขาเหมือนกันถ้าท่านทั้งหลายทำดีแก่ผู้ที่ทำดีแก่ท่านจะทรงนับว่าเป็นคุณอะไรแก่ท่าน เพราะว่าคนบาปก็กระทำเหมือนกัน ถ้าทั้งหลายให้ยืมเฉพาะผู้ที่ท่านหวังจะได้คืนจากเขาอีกจะทรงนับว่าเป็นคุณอะไรกับท่านถึงแม้คนบาปก็ยังให้คนบาปยืมโดยหวังว่าได้รับคืนจากเขาเท่ากันแต่จงรักศัตรูของท่านทั้งหลายและทำการดีต่อเขาจงให้เขายืมโดยไม่หวังที่จะได้คืนอีกบำเหน็จของทั้งหลายจึงจะบริบูรณ์และทั้งหลายจะเป็นบุตรของพระเจ้าสูงสุดเพราะว่าพระองค์ยังทรงโปรดแก่คนอกตัญญูและคนชั่วท่านทั้งหลายก็จงมีความเมตตากรุณาเหมือนอย่างพระบิดาของท่านมีพระทัยเมตตากรุณาร่วมใจฐานนะครับพระบิดาพระเจ้าพระคัมภีร์ตอนรับการดลใจซึ่งมาจากพระเจ้าเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการปรับปรุงแก้ไขคนให้ดีและการอบรมในทางธรรมเพื่อคนของพระองค์จะพรักพร้อมในการทำการดีทุกอย่างอวยพรในคำหลายทุกคนในการเข้าใจในพระเจ้าพระเจ้าในการสำแดงพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสทั้งหลายตามชอบพระทัยพระเจ้าทุกประการในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ให้อย่างไรจึงจะมีความสุขจากพระธรรมลูกา การให้มีความสุขเนี่ยมีสองอย่างหรือสองรูปแบบนะฮะ ให้และมีความอิ่มเอมใจนี่ก็เป็นมีความสุขนะ ให้อิ่มเอมใจนี่เป็นให้การให้ทั่วไปทำบุญทำทานนี่ให้แล้วอิ่มเอมใจนะการถวายเพื่อรับใช้พระเจ้าเนี่ยให้แล้วอิ่มเอมใจนะฮะการช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ต่างๆเนี่ย ก็เป็นความอิ่มเอมใจ มันก็มีความสุขนะ แต่ให้แล้วหมดทุกข์ก็เป็นความสุข ให้แล้วหมดทุกข์ อาจจะไม่เคยได้ยินนะ แสดงว่ามีความทุกข์แต่เมื่อไหร่คุณให้แล้วคุณหมดทุกข์นะพระเยซูเนี่ยมาให้แล้วหมดทุกข์ ก่อนที่พระเยซูบังเกิดเนี่ยนะ พระเจ้านี่เป็นทุกข์พระทัยเหลือเกิน ทำยังไงจะช่วยมนุษย์ได้พ้นจากความบาป นะสุดท้ายพระองค์ก็ ประทานพระบุตรองค์เดียวพระองค์ให้ นะเมื่อพระองค์ทำอย่างนั้นนะไถ่บาปพระองค์หมดทุกข์มีความสุข นะ หลายครั้งเราให้แล้วอิ่มเอมใจนะ ให้นู่นให้นี่ใจอยากจะให้อ่ะ มันก็มีความสุข แต่ให้แล้วหมดทุกข์เนี่ย เรายังเขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยว่ายังเข้าไม่ค่อยถึง ยังเข้าไม่ค่อยถึงนะฮะเหตุผลบางครั้งเนี่ยเราเป็นทุกข์เพราะเรายังไม่ได้ให้แต่เมื่อไหร่เราให้เราจะหมดทุกข์เราจะเป็นสุขนะครับให้แล้วหมดทุกข์เป็นสุขเป็นไงคือให้อภัยศัตรูแล้วก็ให้ด้วยใจเมตตาท่านจะ หมดทุกข์และเป็นสุข อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ ถ้าท่านเกลียดชังคนอื่นเกลียดชังศัตรูถามว่าความเกลียดชังเนี่ยมันให้ความสุขกับท่านไหม ไม่ได้ให้นะแต่เมื่อไหร่ท่านให้เอาความเกลียดชังออกไปเนี่ยทิ้งออกไปนะ ความสุขจะมาหาท่านทันที นะการให้อภัยศัตรูเนี่ยจึงไม่ถือเป็นการเสียเปรียบนะ เพราะมันให้แล้วมันมีความสุขอ่ะทำไมจะไม่ให้ล่ะนะที่เราคิดไม่ถึงก็คือว่า เรากลัวให้เราเสียเปรียบอ่ะ นะมันเสียเปรียบตรงไหนเมื่อคุณให้แล้วคุณมีความสุขอ่ะนะอันนี้คนคิดไม่ถึงและให้อภัยศัตรูนั้นต้องให้อภัยด้วยใจเมตตา นะให้อภัยถ้าไม่มีใจเมตตานี่ให้ยากมาก นะให้ยากมากอันนี้คือสำคัญบางครั้งบางคราท่านคิดว่าท่านให้นู่นให้นี่ให้คนด้อยโอกาสท่านมีใจเมตตานะ อันนั้นแค่เมตตาผิวเผินอะ เมตตาจริงอะแม้แต่ศัตรูยังให้อภัยได้นะแม้แต่ศัตรูยังช่วยได้แม้ตัวทำได้นี่คือเรื่องใหญ่นะครับนั้นเราจะมาคุยถึงเรื่องนี้คริสต์มาสปีนี้ให้อัศจรรย์เป็นแบบนี้นะครับ ให้อภัยศัตรูอันดับแรกการให้อภัยศัตรูนะต้องรักเขา รักเขาก็คืออยากเห็นเขาเป็นศัตรูฝ่ายเราบอกท่านว่าจงรักศัตรูท่านและจงอธิษฐานเพื่อผู้ที่ข่มเหงท่านทำดังนี้แล้วท่านจะทั้งหลายจะเป็นบุตรของพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์เพราะว่าพระองค์ทรงให้ดวงอาทิตย์และของพระองค์ขึ้นส่องสว่างแก่คนดีคนชั่วเสมอกันและให้ฝนตกแก่คนชอบธรรมและอาธรรม นั่นคือสิ่งที่ว่าการที่จะให้อภัยศัตรูเริ่มต้นจากการรักเขา ถ้าไม่รักให้ไม่ได้ นะฮะต้องรักเขาถ้ารักเขาคืออย่าเห็นเขาเป็นศัตรู ถ้าเราไม่เห็นเขาเป็นศัตรูเนี่ยเราจะรักเขาได้แต่เมื่อไรก็ตามแต่ที่เราเห็นว่าเขายังเป็นศัตรูอยู่เนี่ยเป็นหนามคาใจเป็นหนามที่แทงใจอยู่เนี่ยยังไงท่านก็ไม่มีความสุขแล้วท่านก็ให้เขาไม่ได้อะรักเขาไม่ได้ไงนั่นคือสิ่งสำคัญนั่นนี่คือรักอัศจรรย์อะอยากจะเห็นการอัศจรรย์ในความรักเนี่ยนะหรือการให้อัศจรรย์เนี่ยคือถ้าท่านให้อภัยศัตรูได้ เริ่มต้นจากการรักเขาเราจะรักเขาได้ไงพระคัมภีร์ว่าจงรักศัตรูท่านและจงอธิษฐานเผื่อเขาเริ่มต้นอธิษฐานเผื่อเขา ลองอธิษฐานเผื่อเขาทุกวันสิครับ อวยพรเขาทุกวันสิครับ นะฮะอันนั้นคือสิ่งสำคัญถ้าภาษาพื้นๆของคนไทยทั่วไปแผ่เมตตาเขาทุกวันนะฮะอันนั้นแต่เราก็ไม่รู้เป็นเรื่องความรู้สึกนะแต่การอธิษฐานเนี่ยมันใช่ อธิษฐานอวยพรเขา นะ เราเมื่อเราเริ่มต้นอธิษฐานอวยพรกับคนที่เขาชังเราหรือเราไม่ชอบเขาเนี่ยอธิษฐานอวยพรเขามีความสุขอธิษฐานอวยพรให้เขามีอาชีพการงานที่รุ่งเรืองอธิษฐานอวยพรให้เขามีครอบครัวที่มีความสุขมีความสุขอวยพรเขาไปเรื่อย นะฮะ เหตุผลว่าถ้าศัตรูของเรามีความสุขเนี่ย คนมีความสุข มักจะไม่เกลียดคนอื่น ลองไปสำรวจนะ คนที่มีความสุขในชีวิตเนี่ยไม่อยากเกลียดใคร นะไม่อยากเกลียดใคร แต่คนที่เกลียดเขาไปเรื่อยนะไปสำรวจใหม่ว่ามันมีอะไรข้างในนะฮะ ใครเจอใครก็เกลียดเจอใครก็ไม่ชอบเจอใครก็หมั่นไส้อะไรต่างๆพวกนี้นะแสดงว่าเขามีปัญหาแน่นอน แต่คนที่มีความสุขในใจเนี่ยนะฮะไม่อยากจะเกลียดใครเพราะความเกลียดมันทำให้ความสุขหายไป นะเมื่อไหร่ตามท่านลองเริ่มต้นเกลียดใครสิครับ ถามว่ามีความสุขไหมไม่มีความสุขนะฮะนั้นเมื่อเรารู้สึกไม่ชอบใครแล้วมองเหมือนเขาเป็นศัตรูเนี่ยแสดงว่าเราเกลียดเขาแหละเมื่อเรามองเขาว่าเป็นศัตรูแสดงว่าเราเกลียดเขา ให้อภัยครับโดยเริ่มต้นการอธิษฐานการอธิษฐานนี่ไม่ต้องไปมองหน้านะนึกในคำพูดนึกในจิตใจและขออวยพรร่วมอวยพรเขาอวยพรเขา นะนั่นคือสิ่งสำคัญ เมื่อเราอวยพรเขาเนี่ย คำอวยพรของเราที่ไปสู่คนอื่นเหมือน น้ำที่มันระเหยขึ้นไปในอากาศ แล้วมันจะ ตกกลับมาเป็นฝนเหมือนเดิม เมื่อเราอวยพรเขาพรนั้นจะย้อนกลับมาหาเรา ท่านลองทำดูได้เมื่อท่านเริ่มต้นอวยพรใครนะท่านจะมีความสุขไปด้วย นะฮะอันนี้ท้าทายได้ไปทำนะฮะ ทำอย่างนี้แล้วจะทำให้มีความสุข เมื่อเราเริ่มต้นที่จะรักศัตรูเริ่มต้นการอธิษฐานเผื่อเขานะฮะ ถึงแม้เขาจะข่มเหงเราเขาไม่ดีกับเราเขาพูดไม่ดีก็อธิษฐานอวยพรเขา นะอวยพรเขาโดยการพึ่งพาพระคุณและความรักพระเจ้านะ ใหม่ๆอาจจะฝืนนะแต่ทำไปเรื่อยจะเกิดความคุ้นเพราะเริ่มเกิดความรู้สึกเอ๊ะอภัยมันดีนะรักเขาเนี่ยมันดีนะเพราะมีใจรักเนี่ยมันดีนะฮะมาเราก็อยากจะทำไปเรื่อยอันนั้นคือสิ่งที่หนุนใจให้มองเห็นนะครับสองเมื่อรักเขาแล้วเนี่ยนะฮะก็เริ่มต้นอธิษฐานทำดีกับเขา ภาษาคนไทยว่าชนะความชั่วด้วยความดี เราอาจจะคิดว่ามันเป็นอะไรหลักธรรมที่มันทำลำบากอะมันเป็นเหมือนกับนามธรรมอะพูดได้จะทำไม่ได้อะแต่มันทำได้จริงๆนะฝ่ายเราบอกท่านว่าอย่าต่อสู้คนชั่วถ้าผู้ใดตบแก้มขวาของท่านจงหันแก้มซ้ายเขาด้วยถ้าผู้ใดอยากจะฟ้องศาลเพื่อจะปรับเอาเสื้อของท่านไปจงให้เสื้อคลุมกับเขาด้วยถ้าผู้ใดจะเกณฑ์ท่านเดินไป1 กิโลเมตรก็ให้เลยไปกลับถึง2 กิโลเมตรถ้าเขาขอสิ่งใดจากท่านจงให้เขาอย่าเมินหน้าจากผู้อยากขอยืมจากท่าน แล้วท่านจะเป็นสุข เมื่อเขาทำไม่ดีกับเรา เรายังคงรักษา คุณภาพคือยังตอบสนองในสิ่งที่ดีกับเขาอยู่ ไม่ใช่เป็นการประชดประชัน แต่ทำด้วยหัวใจ นะฮะ คนกลุ่มนี้ง่ายสุด ลูกเนี่ยบางทีทำไม่ดีกับพ่อแม่เยอะนะ แต่พ่อแม่ทำไมยังกลับทำดีกับลูกได้ ไม่ว่าลูกจะทำอะไรแบบไหนพ่อแม่ยังทำดีลูกตลอดเวลา ไม่ว่าลูกจะพูดอะไรก็ตามแต่พ่อแม่ยังทำดีอยู่อันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในใจมันเป็นความสุขที่เกิดขึ้นเป็นความหวังใจการที่ชนะความชั่วด้วยความดีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของนามธรรมแต่ว่ามันเป็นความหวังใจเมื่อเราลองทำดูนะมันจะเกิดผลจริงคำว่าชนะความชั่วด้วยความดีคือว่าเราอย่าไปโต้ตอบสิ่งไม่ดีด้วยการกระทำสิ่งไม่ดีตอบ เช่นเขาตบแก้มขวามาแล้วก็ตบแก้มขวากลับไปเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมานะฮะ เมื่อเขาทำไม่ดีกับเรา เรายังคงเสมอต้นเสมอปลายในการทำดีอยู่ ไม่ทำให้มาตรฐานชีวิตเราเสียหายไป ทำไมต้องทำให้อารมณ์ของอีกคนหนึ่งมาทำให้มาตรฐานชีวิตเรามันเสียไป นั่นคือสิ่งสำคัญบางคนเนี่ยทนไม่ได้อย่างนี้ได้ไง มาตรฐานชีวิตเสียนะ แต่ถ้าเรารักษามาตรฐานชีวิตทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย เราจะเอาชนะใจของเขาแต่เป้าหมายใหญ่ๆจริงไม่ใช่เอาชนะใจเขาเป้าหมายใหญ่คือรักษามาตรฐานชีวิตให้ดีและการรักษามาตรฐานชีวิตเนี่ยวันหนึ่งเราอาจจะช่วยอีกฝ่ายหนึ่งได้ และเขาจะกลับมา อันนี้คือสิ่งสำคัญความดีของอีกคนหนึ่งสามารถช่วยชีวิตของอีกคนหนึ่งได้ แต่เราอย่าคิดว่าเราทำความดีเพื่อจะเอาชนะศัตรูนะไม่ใช่ ก็ไม่อาจจะเป็นความแบบคำพูดแบบนั้นแต่ว่าให้รักษามาตรฐานความดีของเราไว้อย่าให้มันตกไป และการรักษามาตรฐานสิ่งนี้หนึ่งมันทำให้เรามีความสุขอันดับแรกเลยที่เราต้องรักษามาตรฐานความดีไว้เพื่อเราจะมีความสุข ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งจะตอบสนองยังไงไปอีกเรื่องหนึ่งเพราะเราให้อภัยเขาเป้าหมายอะไรต้องการมีความสุข ส่วนเขาจะตอบสนองเราแบบไหนนั้นไม่ใช่สำคัญเขาจะให้ ทำอะไรกับเราตามแต่รักษามาตรฐานเอาไว้ อย่าตกจากมาตรฐาน นะเมื่อพระเจ้าเราเอา อธิษฐานเผื่อเขาก็อธิษฐานเผื่อเขาเมื่อพระเจ้าเราทำดีต่อเขาก็ทำดีต่อเขาทำไปทำด้วยใจที่บริสุทธิ์และเราจะมีความสุขจะไม่รู้สึกเสียเปรียบหลายครั้งหลายคราเราไม่ยอมทำดีต่อเพราะอะไร เพราะว่าทำดีต่อรู้สึกเสียเปรียบ คนประเภทนี้ต้องไปทำดีอะไรกับมัน เรามีความรู้สึกเสียเปรียบนะแต่พอเราตอบสนองการไม่ดีกลับไปถามว่ามีความสุขไหม มันไม่มีความสุขแล้วครับ แต่ถ้าเรายังสามารถฐานความดีอยู่อาจจะหงุดหงิดที่ฝ่ายหนึ่งไม่หยุดกระทำในสิ่งไม่ดีแต่เรามีความสุขครับ การฟ้องผิดมันไม่เกิดขึ้น มันมีความสุขเนี่ยคือการฟ้องผิดไม่เกิดขึ้นที่เราทำนี้เพื่อเราจะมีความสุขของเรานั่นนี่คือการให้แบบอัศจรรย์ นะให้แล้วเพื่อเราจะมีความสุขเราไม่ได้ให้แล้วเพื่อจะ ยอมแพ้อะไรต่างๆเนี่ยเราให้เรามีความสุขแต่ผลพวงการให้เนี่ยอาจจะช่วยอีกฝ่ายหนึ่งกลับเนื้อกลับตัวได้ อันนั้นคือผลพลอยได้ตามมานะครับ สองการให้นะฮะที่ทำมาซึ่งการอัศจรรย์คือให้ด้วยใจเมตตา นะในลูกาบทที่6ข้อ36ได้กล่าวว่าทั้งหลายจงมีความเมตตากรุณาเหมือนอย่างพระบิดาของท่านมีพระทัยเมตตากรุณา นั้นการให้เนี่ยต้องอาศัยใจเมตตากรุณา เราจะให้อภัยศัตรูได้เนี่ยถ้าปราศจากใจเมตตากรุณาเนี่ยให้ไม่ได้นะ การให้คนด้อยโอกาสการให้ช่วยคนนู้นเนี่ยอาจไม่ต้องอาศัยใจเมตตากรุณาก็ได้ อาศัยเพียงแค่อยากจะให้ก็ให้ได้แล้ว บางทีไม่เกิดใจเมตตากรุณานะอยากจะให้อ่ะให้แล้วมีความสุขก็ให้แต่การจะให้อภัยศัตรูการจะรักศัตรูนั้นนะฮะจำเป็นต้องอาศัยใจเมตตากรุณาจริงถ้าไม่มีตัวนี้ทำไม่ได้นะฮะ ให้ด้วยใจเมตตากรุณานะฮะ คือให้มีความคิดที่เหมือนกันว่าอะไร ทุกคนเหมือนกันเป็นคนบาปเหมือนกันมีโอกาสทำผิดเหมือนกันมีโอกาสกลับใจได้เหมือนกันคิดอย่างนี้จะมีความสุข ถ้าเรามีใจเมตตากรุณาพระเจ้าคือว่าให้คิดว่าคนเรานี่เหมือนกัน คนเราเป็นคนบาปเหมือนกันเขาทำผิดกับเราวันนี้ถามว่าเราเคยทำผิดคนอื่นไหม เราก็เคย ขณะที่เราโกรธอีกคนหนึ่งกำลังทำผิดต่อเรา ก็มีคนหนึ่งที่โกรธเราอยู่เหมือนกันที่เราทำผิดต่อเขาด้วย ส่วนเราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวอีกเรื่องหนึ่ง นะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งให้มองเห็นว่าให้เราคิดว่าทุกคนเหมือนกัน เป็นคนบาปเหมือนกันมีโอกาสทำผิดเหมือนกันแต่ขณะเดียวกันก็มีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือกลับใจใหม่เหมือนกันถ้าคิดอย่างนี้จะมีความสุข เพราะเราจะไม่จะเลิกที่จะเกลียดเขาเลิกที่จะโกรธเขาเพราะว่าคนเราเนี่ยมีโอกาสทำผิดกันได้เพราะเราคิดเสมอว่าไม่มีใครอยากที่จะไม่อยากทำผิดหรอกนะฮะในพื้นฐานการให้ด้วยใจเมตตากรุณาเนี่ยหมายความว่า ให้มีใจกว้างขวางเหมือนพระเจ้า นะเหตุฉะนั้นทั้งหลายจงเป็นคนดีรอบคอบเหมือนอย่างพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตสวรรค์เป็นผู้ที่ดีรอบคอบ คำว่ามีใจกว้างขวางเหมือนพระเจ้าเนี่ยคือคิดแบบเอาใจเขามาใส่ใจเรา นะ ทบทวนให้ดี คิดกันง่ายๆอันดับแรก ไม่มีใคร หรอกอยากจะสร้างศัตรู มีใครไหมอยากจะสร้างศัตรู ไม่มีนะฮะ ไม่มีใครหรอกที่อยากเกลียดคนอื่นเขาเพราะเขารู้ว่าการเกลียดไม่มีความสุข และไม่มีใครหรอกที่ไม่อยากจะรักใคร และขณะเดียวกันก็ไม่อยากให้ใครเกลียดด้วย อันนี้คือคิดแบบเอาใจเขามาใส่ใจเราเลยฉะนั้นบางทีก็ทำผิดต่อเราก็ทำนู่นต่อเราเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างความจำเป็นก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่มันอยู่ในชีวิตของเขาเนี่ยและทำให้เขาทำออกมาแบบนั้นซึ่งหลายครั้งใช้คำพูดนะ background ชีวิตใช่ไหมเบื้องหลังชีวิตใช่ไหม รากเหง้าบางอย่างที่มันเป็นเหตุทำให้เขาต้องเป็นคนแบบเนี้ย ถามว่าจริงๆเขาอยากเป็นไหม จริงๆเนี่ยเขาอยากจะทำผิดต่อเราไหม เหมือนกับจริงๆเนี่ยเราอยากจะทำผิดคนนี้ไหม เราก็ไม่อยากทำไง นะ และเราก็ไม่อยากให้ใครเกลียดเราแล้วเราไม่อยากจะเกลียดใคร เราอยากจะรักคนอื่นและอยากให้คนอื่นรักเราเพราะมันถ้าไม่มีอย่างนี้มันไม่มีความสุขอะนะถ้าเราไม่คิดแบบนี้มีความสุขแต่เราคิดชัดๆแบบนี้มีใจกว้างขวางแบบพระเจ้านี้เราจะมีความสุข แต่ถ้าเราคิดเกลียดคนอื่นเราคิดว่าคนอื่นทำไมเป็นงั้นทำไมเป็นงี้เราไงเราก็ไม่มีความสุข นั้นพระเยซูบอกสอนให้คิดแง่บวกเนี่ยคือคิดแบบใจกว้างขวาง ไม่คิดแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคิดแบบเพ้อเจ้อเอา พยายามทำเอาแต่ว่าคิดแบบมีหลักการ ไปถามดูได้ ใครบ้างที่เกิดมาแล้วอยากจะทำชั่ว ถึงแม้จะมีคำพูดว่าไอ้คนนี้มันชั่วโดยสันดาน จริงๆมันไม่ใช่นะ สันดานของมนุษย์เนี่ยอยากจะทำการดี สันดานของมนุษย์เนี่ยอยากจะรักคนอื่น และอยากให้คนอื่นรักเขา อันนี้คือสันดานจริงๆนะฮะแต่ที่มันทำไม่ได้เพราะอะไรเนี่ยมันต้องมีสาเหตุ ฉะนั้นถ้าเรามีใจกว้างขวางแบบพระเยซูเนี่ยเราจะให้อภัยเขาได้เพราะเราเริ่มจากตัวเราเอง เราเองก็ไม่ใช่คนแบบนั้น และเราเองก็เคยทำผิดคนอื่น ไม่ใช่คนเดียวด้วยหลายคนด้วย บางทีมีบางคนทำผิดต่อเราฮะแค่คนเดียวแต่เราเนี่ยอาจจะทำผิดคนอื่นหลายคนก็ได้โดยที่เรารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามแต่นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ให้ด้วยใจเมตตาคือมีใจเมตตาเหมือนพระเยซูเนี่ยจะทำให้เราเป็นคนที่มีความสุขให้แบบนี้อัศจรรย์ครับมันมีความสุขที่เกิดขึ้นนั้นการหนุนใจพี่น้อยมองเห็นว่านี่คืออัศจรรย์แห่งการให้คือให้อภัยศัตรูและให้อภัยศัตรูด้วยใจที่เมตตาและท่านจะมีความสุขเหมือนกับพระเยซูทำกับเราครับ ที่พระเยซูทำกับเราเนี่ยเข้าตำรานี้เลย พระคัมภีร์พูดชัดนะ คนบาปคือศัตรูกับพระเจ้า คนทุจริตเอ๋ยท่านไม่รู้ว่าท่านเป็นศัตรูกับพระเจ้า แต่พระเจ้าทำไม เมตตาเรา อภัยกับเรา มาบังเกิดมนุษย์เพื่อเรามาตายเพื่อเรา นะพระองค์จ่ายราคามากขนาดไหนนี่คือความรักอัศจรรย์ นะเพราะพระองค์มีใจเมตตามีใจกว้างขวางในการเข้าใจว่ามนุษย์เนี่ยทำบาปเพราะอะไรไม่ใช่อยู่ๆนึกจะทำบาปนะ เริ่มต้นถูกจากการล่อลวงใช่ไหม เกิดจากความเข้าใจผิด แล้วกลายเป็นความบาปเกิดขึ้นพระเจ้าเข้าใจ แต่ถึงแม้จะยังไงก็ตามแต่ต้องถูกลงโทษ แต่พระเจ้าก็หาทางแก้ไขให้โดยการมาจ่ายราคาให้ มาให้กับเราเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้นั่นก็หนุนใจพี่น้องบอกว่าคริสต์มาสปีนี้ นะฮะเป็นคริสต์มาสในการให้เราชอบคริสต์มาสในการให้นะ ฮะท่านให้เยอะแยะละให้นู่นให้นี่ท่านอิ่มเอมเปรมใจละ นะครับ แต่มีให้อีกอย่างหนึ่งใหญ่ให้คือให้แล้วหมดทุกข์อ่ะ ให้แล้วหมดทุกข์คือให้อภัยศัตรูศัตรูในใจเนี่ยมันสร้างความทุกข์ให้กับเรา ฉะนั้นถ้าอยากให้ศัตรูในใจมันหมดไปให้อภัยเสีย อธิษฐานเผื่อเขาอวยพรเขา นะฮะ ทำตามปกติของเรา นะรักษามาตรฐานความดีของเราไว้ ไม่ได้ทำความดีเพื่อเอาใจนะหลายคนมาทำความดีเพื่อเอาใจไม่ใช่หลายคนเนี่ยไปทำความดีกับศัตรูเพื่อเอาใจไม่ถูก เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ใจเขาหรอกเพราะคนไม่ชอบเหมือนทำไงก็ไม่ชอบจริงไหมแต่ให้ท่านเขาว่าทำดีเนี่ยให้รักษามาตรฐาน ชีวิตดีๆของเราไว้ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงตามพฤติกรรมของอีกฝ่ายหนึ่ง ไม่ใช่เขาแรงมาต้องแรงไปไม่จำเป็น เขาแรงมาเราอยู่เฉยๆนิ่งๆนะไม่ต้องโต้ตอบไม่ต้องทำอะไรรับประกันได้ไม่เสียเปรียบเพราะประการแรกท่านจะมีความสุข มีอย่างเดียวที่นั่นน่ะหงุดหงิดใจเฉยแต่มีความสุขไหมมีความสุขเพราะเราไม่โต้ตอบและเราไม่ทำผิดกลับไปนะพระเยซูทำนะพระเจ้าทำนะพระองค์รู้มนุษย์ทำผิด ต้องลงโทษแต่พระองค์ไม่ทำอะไรมากกว่านี้หาทางช่วย ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงมาเกิดในโลกนี้วันนี้เป็นการให้อัศจรรย์เกินกว่าที่เราเข้าใจแต่การให้นี้มาจากเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก มาด้วยใจเมตตา ไม่ได้มาด้วยหลักการ นะฮะมาด้วยใจเมตตาฉะนั้นหนุนใจพี่น้องนะครับคริสต์มาสปีนี้ให้แสดงความรักต่อผู้อื่นนะครับโดยการอธิษฐานด้วยความรัก แสดงความห่วงใยด้วยความรักแบ่งปันชีวิตดีๆในพระเจ้าให้เขาฟังด้วยความรักนะครับทำต่อเนื่องทำประจำ โดยมีความเชื่อบนพื้นฐานที่พระเยซูตรัสบอกว่าเราบอกเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่าถ้าเจ้าเชื่อเจ้าจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ลองรักแบบนี้ดูแล้วท่านจะรู้ว่าความสุขอัศจรรย์เป็นแบบไหนร่วมใจอธิษฐานครับ ให้เราใช้เวลานี้ในการที่จะนึกถึงใครสักคนหนึ่ง <coughs> ที่เราอยากแสดงความรักกับเขา โดยเฉพาะกับคนที่เราไม่อยากจะรัก แต่เราต้องการปลดความทุกข์ออกไปจากใจของเรา โดยการรักเขา สรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้าเราใช้เวลานี้ใคร่ครวญครับใช้เวลานี้การนึกถึงเขาอธิษฐานเผื่อเขาสรรเสริญขอบคุณในความรักความเมตตาของพระเจ้า เอ่ยชื่อของเขากับพระเจ้า และท่านลองเริ่มอวยพรเขาดู อวยพรเขา อวยพรเขามีความสุข อวยพรเขามีสันติสุข อวยพรเขามีความก้าวหน้าในชีวิตการงานอวยพรเขาประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัว ท่านจงเชื่อเถอะว่าถ้าเขามีความสุข รับประกันได้ว่า เขาจะเลิกเกลียดเรา ถ้าเขามีความสุข เขาจะไม่เป็นศัตรูกับเรา ให้เราอธิษฐานเผื่อเขา และอธิษฐานกับพระเจ้าว่าขอให้เราได้รักษามาตรฐาน ชีวิตปกติของเราไว้คือชีวิตความดีปกติของเราไว้ไม่จำเป็นต้องโต้ตอบกลับ การไม่โต้ตอบกลับไม่ทำให้เสียเปรียบอะไร แต่ทำให้เกิดความสุขและความภาคภูมิใจว่าเรายังรักษามาตรฐานความดีที่พระเจ้าให้ไว้กับเราอยู่ได้สรรเสริญและขอบคุณในความรักพระเจ้าพระเจ้ายิ่งใหญ่สมควรแก่การสรรเสริญขอบคุณพระเยซูขอบพระคุณพระเยซูเจ้าพระเจ้ารักเรา พระเจ้ารักเราพระเจ้าเป็นห่วงเราสรรเสริญและขอบคุณในความรักความเมตตาของพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าไอ้ฐานครับไอ้ฐานกับพระเจ้านึกถึงชื่อเขาเอ่ยชื่อเขาอวยพรเขา และบอกพระเจ้าว่าถ้ามีโอกาส เราจะมีโอกาสได้ เยี่ยมเยียนเขามีโอกาสได้แสดงความห่วงใยต่อเขา มีโอกาสได้แบ่งปันสิ่งดีในพระเจ้าให้เขาฟังสรรเสริญขอบคุณในความรักของพระเยซูพระเจ้ายิ่งใหญ่สมควรแก่การสรรเสริญเจ้าอวยพรและทรงนำทุกคนขอบคุณในความรักพระเจ้าขอบคุณที่พระเจ้าฟังคำอธิษฐานขอบคุณที่พระเจ้าปลดความทุกข์ออกไปแล้วและบัดนี้พระเจ้าได้ประทานความสุขที่เกินความเข้าใจเข้ามาในจิตใจของข้าพงหลายด้วยจึงสรรเสริญขอบคุณในความรักของพระเยซูพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ขอบคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรครับ